อ่ะทีนี้เรามาดู process เนาะ process ของ data นะฮะ data science กับ data analytics เนาะก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างแรกคือเราต้องได้ problem ก่อน ซึ่ง lab exercise ที่หนึ่งเนี่ยเราทำไว้แล้วก็คือให้ define นะครับตัว business problem เพราะฉะนั้นโจทย์คืออะไร โจทย์ก็คือเป็น define เรื่องของปัญหาเนาะ หลังจากนั้นเราเอาปัญหามาทำการวิเคราะห์โดยดูจากอะไรครับนะแบบที่ผมบอกนะว่า Data บางครั้งเราจะทื่อๆไปเก็บเลยก็ไม่ถูกเนาะมันมีเรื่องของ culture มันมีเรื่องของความรู้สึก มันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างเข้ามามาผสมกัน เพราะฉะนั้นคำว่า data science ที่มันเหนือกว่า data analysis หรือเรื่องของ data structure เนี่ยมันมันคือเรื่องของมันมันใส่เรื่องจิตวิทยาเข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นกระบวนการของ data understanding จึงเป็นสิ่งสำคัญ พอเราทำเรื่องของ data understanding เข้าใจบริบท เข้าใจ scope เข้าใจ metric เข้าใจ factor ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว อันนี้ถึงจะเริ่มทำการเลยครับ collect data เพราะฉะนั้น step ของการ keep ข้อมูลเนี่ยจึงเป็น step ที่ สาม แล้วไม่ใช่ step แรกนะแต่สอง step ที่สำคัญเลยนะฮะก็คือเราเข้าใจ scope ของ problem domain มากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในองค์กรก็ต้องดูว่าอย่างเช่นธุรกิจ banking อะไรคือปัญหาของเขานะหลังจากนั้นก็มาทำเรื่องของ data modeling data modeling ก็คือไปทำเรื่องของโมเดล โมเดลแรกที่ควรทำก็คือเรื่องของ equation equation ก็คือไปทางด้านของ math นะฮะกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ data visualization ก็คือเอาไปทำเรื่องของ graph infographic เสร็จเสร็จเรียบร้อยนะ พอสร้าง modeling แล้วไม่ว่าจะเป็น equation หรือว่าทำเป็นกราฟแล้วนะครับ ก็เอามา evaluation ตรงนี้แหละครับที่ผมกำลังบอกว่ากราฟหรือโมเดลมันจะไป verify ว่าปัญหาที่เราทำการคิดถูกต้องไหมนะครับ Data ที่เรา understand ไปเนี่ยตอนแรกนะสอดคล้องไหม ข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยถูกต้องไหม bias ไหมหรือ misunderstanding หรือว่า misdata ไหมตัวนี้ evaluation จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรฮะย้อนกลับไป verify หรือ validate นั่นเองนะ validate ตัว business problem นะครับพอได้เสร็จเรียบร้อย สมมุติว่า validate แล้วถูกต้องถึงจะทำการ deploy อันนี้ก็ไปอยู่ที่ว่าจะสร้างเป็น tool เป็นซอฟต์แวร์เพื่อทำอะไรต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้คือ step ของ process ทางด้าน data science ทีนี้เดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับ โดยการดึงข้อมูลนะครับ มาจากตัวฐานข้อมูลนะครับนะครับ แล้วก็ point ไปที่ตัว โควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการ query นิดนึงเนาะ นะโดยการ select ข้อมูลจาก Data เนี่ย เอาเป็นขอดูช่วงเวลาล่าสุดแล้วกันนะ ในในหนึ่งสัปดาห์ ในหนึ่งสัปดาห์ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับสิบนะครับ เอาเดือนสิบทั้งหมดเลยดีกว่า เพราะว่า pattern มันจะมีสิบ ทับหนึ่งใช่ไหม ผมอยากได้ข้อมูลเดือนตุลาคมของผู้ที่ confirm case นะครับว่ามีติดเชื้อทั้งหมดเท่าไหร่ โดยมีเงื่อนไขที่ที่สิบเนาะ เพราะฉะนั้น data preparation ในตอนแรกของในฝั่ง database เนี่ยนะครับ เราจะต้องเตรียม query command ก่อน เพราะเดี๋ยวเวลาเราใช้ Python connect database เราต้อง enter เอส คิว แอล command เนาะ นะซึ่งแน่นอนว่า part นี้จริงๆ มันไม่ใช่เป็น part ของเรานะ คนที่จะ provide มาเนี่ยก็คือจะต้องเป็นทางด้านของ ดี บี เอ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็เรียนรู้วิธีของเขาแล้วกันนะ โค้ดของการเข้าถึงนะครับ ก็คือจะเป็น select star นะครับ เดี๋ยวเรา enter ไปพร้อมกันก็ได้นะ มันมันเล็กเนาะ เดี๋ยวผมขอขยายใหญ่นิดนึงนะครับ select นะครับ star from ตามด้วยชื่อ table ใช่ไหมก็คือ COVID อันนี้จะเหมือนเดิมเนาะ COVID สิบเก้า ที เอช เงื่อนไขของ database เขานะครับ ก็คือจะเป็น where clause นะครับ where clause เพราะนั้นข้อมูลเราต้องรู้ก่อนว่าเราเงื่อนไขที่เราจะบอกให้เขาส่งมาให้เนี่ย เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขของเราก็คือเมื่อ วันที่ใช่ไหมฮะ วันที่ของเขาคือ date นะครับเนี่ย date ตั้งแต่เดือนสิบเป็นต้นไป นะครับ ก็คือสิบ นะครับ เขาใช้อะไรอะ back slash ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ slash ตามด้วย สองพัน ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ นี่คือเงื่อนไขของ เอส คิว แอล expression ต่อไปเราอยากได้ปีไหนของเดือนไหนก็สามารถมาเล่นกับตัว like expression ตัวนี้ได้ อันนี้คือในในโลกของ เอส คิว แอล เขา นะครับ